กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกๆท่านเด้อบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็มีโอกาสก็พา แม่น้องแว็กพี่น้องเขามา กินหมูกระทะพี่น้องเอ้ย พอดีว่า มาเวียกนำแหน่พี่น้อง มาเวียก ตอนแลงพี่น้องเอ้ยก็เลยมาแวะ กินหมูกระทะพี่น้องซึ่งที่ว่าลูกชายก็บ่ได้มานำดอกพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าให้ลูกชายอยู่กับพ่อตาและแม่ยายพี่น้อง เพราะว่า ห่างจากลูก เพราะว่าอยากให้ลูกติดพ่อตากับแม่ยายเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่าวเบนสิได้เดินทางไปทำงานกับแม่น้องแว็กพี่น้อง แต่ว่าแม่น้องแว็กบางเทื่อก็ จะได้ไปพร้อมกันพี่น้องบางเทื่อก็บ่าวเบนสิได้ไปก่อนเพราะว่า บัตรแม่น้องแว็กออกช้าพี่น้อง เพราะว่าของบ่าวเบนน่ะออกแล้ว ก็เลยว่า จะไปคนละรอบพี่น้อง ตอนนี้สถานที่ก็ตั้งอยู่เซโนพี่น้องเอ้ย ร้านหมูกระทะอยู่เซโน พอดี มาแล้วก็เลยมาแวะกินพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปชมว่าจะมีหยังเป็นตากินพี่น้องเพราะว่า เพิ่นก็เปิดเพลงไทยนี่เนาะพี่น้องเนาะก็ย้านผิดลิขสิทธิ์ก็ว่าแม่นพี่น้อง ลูกชิ้นทอดอาหารพี่น้องเอ้ย แนวกินก็บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ยมาลองเบิ่งว่าจะแซ่บหรือบ่พี่น้องร้านนี้เดี๋ยวจะมาชิมเบิ่งพี่น้องเอ้ย มามันก็คิดฮอดลูกชายพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็คือว่าแหละพี่น้องเตรียมจะไปทำการทำงานนะพี่น้องบ่อยากให้ลูกชายติดพ่อแม่ปานใดพี่น้องย้านเพิ่นไห้ไปนำพ่อนำแม่พี่น้องเอ้ย คนก็หลายพอสมควรพี่น้องว่ามาก็ดึกเลยพี่น้องเอ้ยแวะมากินดึกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าก็ รอไม้ตะเขียบพี่น้อง รอไม้ตะเขียบ <laughs> ก่อนจะกินก็บ่ได้ง่ายพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาแล้วพี่น้อง เอามาตะเกียบมามันร้อนแล้วเฮ้ย มันร้อนแล้วเด้อนี่ เสียงเพลงพอเสียงเพลงพี่น้องยันติดลิขสิทธิ์อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าถ่ายไปลองเบิ่งไว้เนาะ
สวัสดีพี่น้อง วันนี้มากินข้าวนอกบ้าน กันสวีทหวานแววกันสองคน
พอดีมาเวียกหน่อยหนึ่งพี่น้อง
มาเวียกแล้วก็เลยแวะกิน
ค่ำ ก็เลยแวะกินเลยพี่น้อง บ่ได้เอาลูกชายมานำ ช่วงนี้เป็นช่วงให้ลูกชายอยู่กับพ่อตาแม่ยายพี่น้อง ห้างนี้ตั้งอยู่แยกวงเวียนเซโนพี่น้องห้าง ทางลงหลัก 35แล้วก็ทางขึ้นชายแดนเวียดนามพี่น้อง บรรยากาศ
หมูมาใส่ไหม
เท้าเขาเขือบพี่พี่น้องเอ้ยงัดเพราะว่าอยากอันนี้อยากรู้ของพี่น้องตัวนี้นะ แป้งใหม่แป้งใหม่ งงแงงงแงพี่น้องเอ้ย
เอาไปมาสิไปกิน หม้อเพิ่นดีนะ
ก็สมราคาอะไรพี่น้องเพราะว่าหัวละ100 บาทพี่น้องเอ้ย บ่ถึง100ซ้ำเดียวนี่เพราะว่าเงินเรทเงินบาทขึ้นสูงเนี่ยพี่น้อง ก็ตกประมาณอยู่หัวละ90 บาทพี่น้องเอ้ยดอน
มันติดแล้วกัน
มาติดพี่น้องเฮ็ดงำงับงำงับอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย กินอยู่ เราเปลี่ยน หม้อใหม่บ่ คือกันเบิดบ่
ที่ถ่ายปิดเปิดปิดเปิดก็เพราะว่าเสียงเพลงรบกวนพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัย FC เนาะผู้ดูบ้านอาจสิสับสนพี่น้องเอาออกอีกเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินแท้ๆบาทนี่
เนาะ
โอ้ยสิได้สแต็กบ่เนาะมื้อนี้
ทำเพื่อย่าง
เหลือแต่ถ้วยเปล่าพี่น้องบาดนี้
<laughs> อิ่มแล้วสิได้เมื่อแล้วบัด
กลับเมื่อพี่น้องเด้อเพราะว่ายัน เพราะว่าก็ไกลพี่น้อง เมื่อตำทาง
อ๋อสิได้อั่นแว่นซื้อ อิหยัง ซื้อจามซื้ออั่น
เออซื้อจามไปฝาก
พระลูกชายก็มาฝากหลานๆกับแม่
ถ้าเบิ่งผลตรวจพี่น้องจักสิออกมาเท่าใดพี่น้องเอ้ย จักพันเฮ้ย
91,000
91
91,000 กีบ
200
91,000 กีบ
หมด200ซ้ำ
1,000 แล้วที่ไหนอยู่นะ โดย ไป โอ้ ตั้งลูก ทางแม่จะไปนุ่งเครื่องให้น้อง มาน้ำหยัง กินไป กินไป
พอบ่ล่ะ
พอ เอาเนาะ มา เอาให้ไปกิน เอาไปกินนะ
ไปเมือบัดนี้ เขามาแวะซื้อลูกชิ้นให้ลูกชายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะไปเลือกเบิ่งลูกชิ้นว่ามีหยังแหน่พี่น้อง พริกหยวกพี่น้องเอ้ย นี่เป็นปิ้ง เพิ่นเอิ้นว่าปิ้งจีนพี่น้องอยู่ฝั่งลาว แล้วก็มีใบผัก อันนี้ฝั่งลาวเอิ้นผักแป้นพี่น้อง อยู่ไทยเอิ้นใบกุนช่ายหรือว่าอะไรจักอย่างนี่พี่น้อง
วันนี้ซื้อมาติดไม้ติดมือมาซื้อดอก เออ เมื่อพอได้มือ หาปืน
ปิ้ง
เพิ่นได้ขายดีพี่น้องเอ้ย จนเบิดละ
เออ ร้านที่ขายดีเลยร้าน
เออ ไปนั่ง นี่ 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 นี่
โอ้ หมากพริกส่ำหมากถั่วพี่น้อง ยาว โอ้ สาวเหมียว
ได้แล้ว
ไปเดินทางไว้นี่
ไป ซื้อเมือกับบางทีกับลูกชายกับสินอนนั่นแหละ
มื้อนี้สู้กินนี่
ไป มันเดิกแล้วยัน
ไปมา
เฮาเมือแล้วเฮาก็ต้องไปนอนเถียงนา เถียงนานอนหนาว
แม่น
นานอนหนาวบ่ บ่หนาวแล้วเนาะ อากาศมันร้อน
อากาศร้อนอากาศดีพี่น้อง นอนนาพี่น้อง เย็น เย็นสบายชาวนาพี่น้องเอ้ย เดิก เดิกเติบเลยเนาะ คนก็จักบางแน่แหละพี่น้อง เพราะว่าตอนแลงคนจะมากินหลายพี่น้องเอ้ย ไปยัง วิวบรรยากาศเย็นดีขนาดพี่น้อง ในเมืองเซโน แบบว่าบรรยากาศออกมาพอเที่ยวเด้พี่น้อง พอมานั่งกินแบบ ถึงสิกินราคาบ่แพงก็มันสบายใจพี่น้อง มันโล่งดีพี่น้อง คือแบบแถวเขตอยู่ไทยก็แถวบางบัวทอง แถวอันเขตนี่ก็แถวตลาดสะพานใหม่ แม่น ตลาดสะพานใหม่ก็แนวกินหลายพี่น้อง อันนี้เป็นหม่องขายปิ้งไก่ทางแบ่งพี่น้อง ปิ้งไก่ลาดพี่น้อง
ไก่เซโน
ปิ้งไก่เซโน ย่านดังในเมืองอุทุมพรพี่น้อง เมืองปิ้งไก่เซโนทางแบ่ง ถ่ายไปนำ เพลงเขาก็เปิดไปนำพี่น้อง ก็จะลองลงเบิ่งเนาะพี่น้อง ถ้าว่าติดเหลืองก็จะได้ลบคลิปออกพี่น้องเอ้ย อ๋อ ก็รถมาแต่เวียงจันทน์ เดิก หนทางก็โล่งพี่น้องเอ้ย หนทางก็บ่มีรถเลยค่อยแล่นปานใด อ่ะ พี่น้อง ต่อเลยพี่น้องเอ้ย หลังจากที่มาเมื่อคืนนี้ถ่าย เพราะว่าคลิปบ่ได้จบเนาะพี่น้องเนาะ เดินทางมากับคลิปบ่จบ มาต่อยามมื้อเช้าพี่น้อง เพิ่นกำลังสูบน้ำใส่นาพี่น้องเอ้ย ดำเพราะว่าก็เป็นนาไฮ่น้อยบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง ก็ดำก็แล้วไวแน่ แดดพี่น้อง มื้อนี้แดดแต่เช้าเลย โอ้ แดดแต่ 6 โมงพู้นพี่น้อง โผล่มามันแดด บ่มีก้อนขี้เมฆเลยพี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะ ทางอุบลเนาะ ฝนตกบ่ทางอุบลทางนนท์ ร้อยเอ็ด สารคาม ขอนแก่น เจ้าข่าววัยรุ่น เจ้าข่าววัยรุ่นดูไบ มีร้านมาซอยพี่น้องมื้อนี้ ดำนาไวได้ หลานชายน้อยนี่ ขี้ฝ้าบ่มีจักก้อนเลยพี่น้อง สมมุติว่าแปนเติดเลย โอ้ โอ้ แปนเลยพี่น้อง พอสลัวสลัวหน่อยหนึ่ง โอ้ ส่ำสิแดดพี่น้องมื้อนี้ โอ้ ทั่วเลย บ่มีขี้ฝ้าเลยมื้อนี้ เอาแน่เติบได้พี่น้องมื้อนี้ กะแดดพี่น้อง โอ้ ทุ่งนา อันนี้เป็นควายเจ้าของนาทุ่งนี้พี่น้อง อันนี้เป็นนาอีกทุ่งหนึ่งพี่น้อง เจ้าหนึ่งอีก อันนี้เป็นคันแดนพี่น้อง ตัวนี้ เขตนี้เป็นคันแดนลงไป เป็นคันแดนยิงยาวลงไปใส่พุ้นละ ลักหัวสวนพี่น้อง เพราะว่านาทุ่งนี่มันจะมีอยู่สี่เจ้าพี่น้อง เจ้าหนึ่งหั้น แล้วก็เจ้าหั้น เจ้านั้นบ่หลายปานใดพี่น้อง เจ้านั้นก็หลายเติบ เจ้าเถียงหลังพุ้นพี่น้อง แล้วก็อีกเจ้านี่ ก็นาพ่อเฒ่าบ่าวเบนเองพี่น้อง พี่น้องมานี่ก็สมมาพระควรนะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่าน เพราะว่าเป็นคลิปต่อเลยเด้พี่น้องเมื่อคืนนี่ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเบิดสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน บ่ว่าสิเป็น FC ทางฝั่งไทย ฝั่งลาว ทางต่างประเทศเนาะ ให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกๆท่านเนาะ ทุกๆจังหวัดเลย แล้วก็ทุกๆแขวงในฝั่งลาว แล้วก็ทางต่างประเทศ พบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง